โอ้สวยมากเลย
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
อย่างแน่นครับอย่างแน่น สวยด้วยแน่นด้วยครับ
ครับดูเลยครับ
รูหน้าจานสามมิลนะครับ ดูครับดูครับ ไหลก็ถือว่าโอ้เร็วครับ เร็วมากครับ ตัวนี้สามลูกกลิ้งนะครับสามลูกกลิ้ง หน้าจานหกนิ้วรูสามมิล
ครับวัตถุดิบหมด
ครับก็จะประมาณนี้นะครับ สวยเลยครับ